วันนี้ผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของคนเกาหลีให้ฟังครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ที่ชาวเขมรไปยืนประท้วงและประณามประเทศเกาหลี ที่ขายเครื่องบินฝึกขับไล่ความเร็วเหนือเสียงรุ่น ที ห้าสิบ ที เอช ให้กับประเทศไทย และนอกจากนั้นก็จะมีคอมเมนต์ในประเด็นที่ไทยกับเขมรได้มีการลงนามในสัญญาหยุดยิงกันด้วยครับ คลิปที่ผมนำมาฝากในวันนี้มาจากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Sensor Studio ที่มีผู้ติดตามมากถึง ห้าหมื่นเก้าพัน คนครับ โดยช่องนี้เขามักจะทำเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่เสมอ ซึ่งมักจะเป็นข่าวสั้นๆ เน้นความเร็วเพื่ออัปเดตเหตุการณ์ให้กับคนเกาหลีที่สนใจเรื่องนี้เป็นจำนวนมากฟังกันครับ ข่าวล่าสุดที่เขานำมาเล่าในช่องก็คือ เรื่องที่ชาวกัมพูชาที่อยู่ในเกาหลีออกมาเดินขบวนประท้วงเพื่อประณามรัฐบาลเกาหลีใต้ครับ โดยเขาได้เล่าว่ารายงานข่าวด่วนเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาครับแม้ขณะนี้การสู้รบกันอย่างรุนแรงระหว่างทั้งสองฝ่ายจะยุติลงชั่วคราว หลังจากมีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้ว แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ถือว่ามีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์ และได้มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญจากฝ่ายกัมพูชาเกิดขึ้น จึงนำมาเสนอเป็นข่าวด่วนครับ วันนี้มีชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ได้แสดงท่าทีประณามรัฐบาลเกาหลีของเราโดยพวกเขาได้จัดการชุมนุมขึ้นบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานสงครามเขตยงซานในกรุงโซลเพื่อประณามรัฐบาลเกาหลีใต้ โดยระบุว่าเครื่องบินฝึกขั้นสูง ที ห้าสิบ ที เอช ซึ่งเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในประเทศเกาหลีถูกใช้ในการทิ้งระเบิดในกัมพูชาโดยประเทศไทย ผู้ชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีใต้ดำเนินมาตรการลงโทษ และออกมาประณามประเทศไทย ที่นำอาวุธซึ่งเป็นสินค้าส่งออกด้านกลาโหมสำหรับการฝึกไปใช้ในการโจมตีจริง พวกเขาระบุว่าอาวุธที่เกาหลีขายให้ประเทศไทยกำลังถูกนำไปใช้รุกรานกัมพูชา จึงได้จัดการประท้วงภายในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อประณามเกาหลีในประเด็นดังกล่าว พร้อมย้ำว่ากัมพูชาต้องการสันติภาพท่ามกลางสถานการณ์ที่กระแสความคิดเห็นที่มีต่อชาวกัมพูชาในเกาหลีใต้ที่ไม่ค่อยดีนัก การที่ชาวกัมพูชาออกมาจัดการชุมนุมประณามรัฐบาลเกาหลีใต้โดยตรงแบบนี้ อาจส่งผลให้ทัศนคติที่มีต่อชาวกัมพูชายิ่งแย่ลงไปอีก และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบนำมารายงานต่อครับ และนี่ก็เป็นข่าวสั้นทันโลกของช่อง Sensor Studio เขานะครับทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเกาหลีกันบ้าง ว่าพวกเขาคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่มีชาวเขมรออกไปประณามพวกเขา โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าไล่พวกมันออกนอกประเทศไปให้หมดเลยได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ ไล่พวกนี้ออกไปให้หมด ตรวจสอบให้ละเอียด ถ้าเจอพฤติกรรมผิดกฎหมายแม้แต่นิดเดียวก็ให้ส่งเข้าคุกทันที คอมเมนต์ต่อมานะครับ กลับประเทศไปซะ ถ้าจะมาชุมนุมโง่ๆแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าแค่ไสหัวออกไปจากดินแดนของเราก็พอ ตอนที่มีคนเกาหลีเสียชีวิตที่เขมรเพราะพวกสแกมเมอร์ เราก็ไม่เคยส่งใบแจ้งหนี้เรียกเก็บค่าเสียหายจากพวกคุณเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูเหมือนจะมาร้องเรียนผิดที่นะ เกาหลีไม่ได้ส่งอาวุธให้ไทยเพื่อเอาไปใช้โจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งซะหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าไล่พวกนี้ออกไปให้หมด และยุติความช่วยเหลือทุกอย่างต่อกัมพูชาซะ คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเขาเป็นใครถึงกล้ามาประณามอะไรแบบนี้ ตลกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ หมดคำจะพูดจริงๆ ตะกละเพี้ยนๆแบบนี้ ตอนคนเกาหลีถูกลักพาตัว เขมรเงียบกันทั้งประเทศ แต่พอเรื่องแบบนี้กลับออกมาประณาม ถามตรงๆนะ มีมโนธรรมกันบ้างไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกคุณยังปล่อยปละละเลยจนประเทศตัวเองกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมไปแล้วแท้ๆ ยังมีหน้ามาพูดมากที่นี่อยู่อีก คอมเมนต์ต่อมาครับ จับให้หมดเลย ถ้าเป็นแรงงานผิดกฎหมายก็ให้เนรเทศทันที เกินครึ่งน่าจะเป็นพวกที่อยู่เกินวีซ่านะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนคนเกาหลีถูกลักพาตัวในกัมพูชาก็ไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลย เงียบกันหมด คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าชาวต่างชาติออกมาชุมนุมทางการเมืองในเกาหลี ที่จริงรัฐบาลควรเนรเทศให้หมดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เนรเทศทั้งหมดและห้ามเข้าประเทศอีกเลยตลอดชีวิต คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีคนเกาหลีที่เสียชีวิตในกัมพูชากี่คนแล้ว ยังจะออกมาชุมนุมอีก ถ้าจะให้มีการประท้วงจริงๆ ก็ควรจะเป็นคนเกาหลีนี่แหละที่ออกมาประท้วงกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประณามเกาหลีแล้วถือธงชาติเกาหลีทำไมก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเนรเทศไปเถอะ แค่อยู่ในประเทศเดียวกันก็รู้สึกอับอายแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประณามเกาหลีในเกาหลีเนี่ยนะ ต่อให้คนเกาหลีจะแตกแยกกันเรื่องอุดมการณ์ การเมืองหรือเพศสภาพ แต่เรื่องการด่าเกาหลีเนี่ย เรายังถือว่าเป็นสิทธิ์ของคนในประเทศ และถ้ามีคนอื่นมาด่า เรื่องโดนไล่ออกนอกประเทศก็เป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ กัมพูชาเคยรับฟังเสียงของคนเกาหลีใต้บ้างไหมล่ะ หรือขายมโนธรรมทิ้งไปกับแหล่งอาชญากรรมหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ พรุ่งนี้จะไปแถวซัมกักจี ถ้ายังชุมนุมกันอยู่จะปาไข่ใส่ให้หมดแผงเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยังไม่เนรเทศกันอีกเหรอ พวกที่อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชน ถ้าเห็นดีเห็นงามนักก็เอาไปเลี้ยงดูฟรีที่บ้านพวกคุณสิ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนที่เราขอให้ช่วยปราบปรามอาชญากร แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ทำให้คนเกาหลีสูญเสียทรัพย์สินที่สะสมมาทั้งชีวิต พวกคุณกลับบอกให้เราไปสอนคนของเราให้ระวังตัวเอง ตอนนี้เราควรทำตามหน้าที่ของคนเกาหลี คือสนับสนุนประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่เราได้รับการสั่งสอนมาว่า อย่าลืมบุญคุณที่พวกเขาเคยมาสู้รบ และเสียชีวิตในสงครามเพื่อช่วยรักษาประเทศและประชาชนของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ งั้นพวกคุณก็ซื้ออาวุธเกาหลีไปสู้กับไทยสิ ต้องให้ร้านขายมีดมารับผิดชอบกับคดีฆาตกรรมที่เกิดจากการใช้มีดแทงกันด้วยเหรอ อันที่จริงควรไปจัดการกับองค์กรอาชญากรรมในประเทศของตัวเอง ที่ได้รับการคุ้มครองจากฝ่ายการเมืองก่อน แล้วค่อยมาส่งเสียงที่นี่เถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เหมือนโดนแทงแล้วไปอาละวาดใส่เจ้าของร้านขายมีดเลย มันตลกมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ เกาหลีไม่ได้สนับสนุนให้กัมพูชาถูกโจมตี ไทยก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ในกัมพูชามีการลักพาตัวทรมานและสังหารชาวต่างชาติรวมไปถึงคนเกาหลีด้วย และ จี ดี พี ของกัมพูชาส่วนใหญ่ก็มาจากอาชญากรรมทั้งนั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตรวจหนังสือเดินทาง เทียบข้อมูลแรงงานผิดกฎหมาย แล้วจับกุมส่งกลับเขมรไปให้หมด คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกับกระทรวงยุติธรรมทำอะไรกันอยู่ ไปเก็บข้อมูลผู้ชุมนุมพวกนั้น ติดตามจับกุมแล้วเนรเทศกลับประเทศไปซะ คนแบบนี้ดูเหมือนจะมีเวลาว่างมาก ถึงขั้นมาชุมนุมในประเทศของเรา เราควรส่งกลับกัมพูชาให้ไปประท้วงสงครามในประเทศของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไร้ยางอายจริงๆ ตอนเกิดคดีลักพาตัวและหลอกลวงจากกัมพูชาเป็นเหตุ กลับเงียบกันหมด แล้วตอนนี้มาทำแบบนี้ หรือจริงๆ ตอนนั้นก็โทษเกาหลีอยู่แล้วใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนประชาชนกัมพูชาจะไม่รู้เลยว่า ถ้าเกาหลีใต้โกรธขึ้นมามันจะน่ากลัวแค่ไหน ประเทศคุณอาจถึงขั้นล่มสลายได้เลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ โอ้โห โกรธจริงๆนะ หงุดหงิดสุดๆ ปล่อยปละละเลยกลุ่มอาชญากรรมจนคนบริสุทธิ์ต้องตายหรือบาดเจ็บ แต่พวกนั้นกลับไม่กล้าพูดอะไรเลย เนรเทศออกไปเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเหมือนเอานิ้วไปโดนกระดาษบาด แล้วจะไปฟ้องโรงงานกระดาษอะ โคตรไร้สาระเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าไม่ชอบเกาหลีนักก็ออกไปสิ ที่จริงรัฐบาลควรเนรเทศผู้เข้าร่วมชุมนุมทั้งหมดทันทีนะ กฎหมายก็มีอยู่ว่าทำไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าชาวต่างชาติไม่มีสิทธิ์ชุมนุมในประเทศเรานะ และไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมที่เป็นคนเกาหลีด้วย ต่อให้มีวีซ่าที่ถูกต้องก็สามารถดำเนินคดีอาญาและเนรเทศได้ทันที ต้องตามตัวให้เจอแล้วส่งออกนอกประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ากัมพูชาบอกว่าต้องการสันติภาพแล้วไปวางระเบิดที่ไทยทำไมกัน และนอกจากนี้นะครับก็จะมีคอมเมนต์บางส่วนครับที่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมประเทศไทยต้องหยุดยิงด้วยทำไมไม่จัดการแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สูญพันธุ์ไปเลย อย่างคอมเมนต์นี้นะครับเขาก็จะถามว่าทำไมเราไม่ถอนรากถอนโคนพวกเขาเมื่อมีโอกาส อย่าประกาศหยุดยิงเลยโจมตีต่อไปเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ถามว่าหยุดยิงไปทำไมเหรอฉันคิดว่าเราควรจัดการให้หนักกว่าเดิมมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับอ้าวทำไมต้องหยุดยิงด้วยทำไมกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยไม่เคยจำเลย เจรจาต่อรองไปก็ถูกหลอกทุกครั้ง และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าเสียดายอ่ะ ไทยน่าจะยึดครองกัมพูชา ทำให้เป็นดินแดนของประเทศไทยไปซะ ความเมตตาและการให้อภัยของไทยอาจจะนำมาซึ่งความเสียใจมากกว่าเดิมก็ได้นะ ลองเอากลับไปคิดดู และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ